不是那不呢？
อืม อือหือ สวัสดีครับผม JN Chai ครับ วันนี้เรามาที่กระต๊อบพี่แจ็คเกอร์บอยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับทุกคน ขอขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปทำอะไรกินสักเล็กน้อยนะครับ ในกระต๊อบแห่งนี้นะครับทุกคน สวยมากนี้เรามาถึงกันนะครับ
ครอบครัว
ไป ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน สายน้ำสวยมาก ว้าวที่สร้างใหม่ๆนะครับทุกคน โอ้ย สุดยอด เป็นไงบ้างครับ ทุกท่าน
ยอดสวยมากเพื่อนหืม
โอ้โห ดูแข็งแรงมากเลยนะ
ใช่
วันนี้เราจะมากินขนมที่นี่ใช่ไหม
ใช่เพื่อนเอา
ดูจากโต๊ะนะครับทุกคนแข็งแรงมาก
ก็
นี่นะครับทุกคน สวยมาก มีเหมือนมีราวตากผ้าเหรอ
ไม่ใช่พี่นี่ ไอ้กลางไฟคิด
อืม
แล้วนี่สามารถยกขึ้นได้
อ๋อ สวยมากๆมีหลังคาด้วยนะ
อืม
อ๋อ เยี่ยมเลยเพื่อน
ออมโปเลยพี่
ออกโบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เราบอกกันยัดได้นะออกล้อ
ออกกันล้อมั้ง
<laughs> คือทางวัดออกกันล้อ
ออกกันล้อ
นี่แข็งแรงมาก แล้วก็เป็นทำมันจากถุงนะทุกคน โอเค
เดี๋ยว มีฟืน แซมึก แซมึก แซมึกอมโปร ล้างหมูแล้วนะครับ ตกปล่อยๆนะพี่
ฝนตกหนักแล้วฝนตกแล้วทุกคน
เรื่องที่เราได้เตรียมไฟชีสมา สำรองไว้หนึ่งอันนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะ
เพื่อน
ครับผม
เป็นอ่าช่วงแบบ
เชื่อจะตกทั้งเย็นเปล่าวะ
พายุเข้านะครับพี่พี่
อาจจะตกทั้งวันเลยอ่ะเพื่อน
ใช่หรอ
แม่นแล้ว
อืม
แม่นแล้วลูกพี
ของแท้
อากาศดีมากเลยครับที่เนี่ย
อืมอากาศดี
ดีที่ฝนตกแล้วก็ตอนนี้แดดออกโอ้โห
ข้ามไปเป็นไร ฉะนั้นนี่ เป็นมาใช่ที่ไหน ตอนนี้เรามาถึงแล้วก็จะขอนั่งพักก่อนนะครับทุกคนร้อยมีที่ไฟก่อนนะครับ เราก็จะมาย่างอะไรกินเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับ พี เอฟ ซี นี่ก็โอเคแล้วนะครับ เราไปซื้อมาเพิ่ม เรามากันเยอะนะครับ เราไม่อยากจะขึ้นกระต๊อบนะครับเดี๋ยวมันจะโยก
ลองลองดูลองดูสิ
ยาก เหนียว
โอเค โอเคได้ยินแล้วโอเค What do you do?
อืม
No.
อืมแล้วแล้วตอบมาว่าเด็กคนตักถึงออกมาได้เหรอพี่ไม่ดีอ่ะถึงออกมา
อ่า มาได้แล้ว
เรามาพอเลย
ออกมาได้ทุกวันอ่ะ แต่ว่ามันต้องไปทำเรื่องก่อนว่าจะ ขอคนนี้เอามาทำงานที่บ้านนะส่วนมึงเป็นนายจ้างเขาเขาเป็นลูกจ้าง
เอามา ก็ยังได้
อ่า
เพราะว่าอยู่นี่ไม่มีงานทำ
นอนนอนนอนกินนอนกินอย่างเดียว
เพื่อนเหลือมันก็ไม่ถึง
ไม่แค่หกคนนะเดือนละร้อย ถึงไม่น้อย
คือคือไม่เป็นหลัก มันที่เหลือมันที่เหลือมันคือมันไม่เป็นนะใจอยู่เองไม่ไม่ไม่เป็น
ก็ไม่รู้
อืม
ทำไมอ่ะจะได้สั่งเฉย
ระบบระบบมันเปลี่ยนไประบบ
แล้วมีส่วนทองมันเลย เยอะเสียง
สายหอเปลี่ยนแล้ว ไม่ได้แบบ
อืม
ระบบมันเป็นร้อย
นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนวิธีนะครับพี่
ยังไม่เดือดเลยด้วยเพื่อน ก็ เราที่กินใหญ่เลยนะครับทุกคน
โอ้ย
อ
พุดๆเลยว่ะเพื่อน
ื
อืม
ม
เพื่อออกมาจากกระทะนะครับ อือหือ ตอนแรกหมักหมูอร่อยมาก
อืมอร่อยไหม
แบริโก้ Là bơi thế nào bố này
ฉะนั้นจะเจอเท่าไหร่เพื่อน
ข้างในมัน
โอ้ยเพื่อนไหนรสชาติเป็นไงสีแม่งคนน่ากินเลย
อันนี้ครับ
ให้ผมชิมก่อนไหม
ใส่น้ำจิ้ม อือหือ
น้ำจิ้ม
ว้าว
อูมามิสลักกระตุกกติ
อือหือ
อ่า
คีบใส่แล้วนะเพื่อน
อืม
น้องเบสมาน้องเบสมา
จะอดใจไม่ไหวละ
หนึ่งสองสาม
พูดไปเรื่อย อดใจไม่ไหวเพราะหิวใช่ไหมเพื่อน
นี่เลยนะครับพี่พี่ หมูของเราก็สุกแล้วแต่ละคนนี่คือแบบ น้ำลายใหญ่อะ
ใหญ่เลย
ตั้งหน้าตั้งตา
นี่
อยากจะแดกแล้ว อยากจะกินแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แดกกิน อ่า เดี๋ยวน้ำมันเยิ้มเลยทุกคน
จับลูกลงไปสุกแป๊บเดียว พี่เชื่อผมไหม
รูดไปเลย มา
รู้เลยเหรอ
รูดลงไปแล้วสุกยาก
ว่าน้ำมันตอนนี้กำลังเดือดไง ไหน
อืม ตาใคร
อาวัดไอ้ดานสอน
ตามผมแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จัดเพื่อนจัด
ว้าว อ๋อ อือหือ
เป็นยังไง
นุ่มละมุนลิ้นมาก
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยจริง
อ่า
อือหือ
เป็นไงเพื่อน สุดไหม
สุดจัด
สุดตีน
อือหือ
เลยพี่ชาย ไม่เป็นไร
ได้เป็นไร ชิมเพื่อนชิม
อือหือเพื่อนเนี่ย
หมดยัง
ชิ้นเล็กๆก็พอเพื่อน
ว้าว
อื
อืม
มนะตอนนี้ก็กำลังเดือดเดือดปูดๆเลยนะครับพี่พี่
พูดจริง มา
แล้ว
อื
ผมชิมให้ว่าสุกยัง
ที่ร้องยาไปอ่ะ อ่ะผมขอชิ้นเล็กๆนะ
อืม
ยำยอดกระเทียมดอง
นี่นะทุกคน
อืมมา น่ากินสุดๆเลย โอ้โหดูน้ำจิ้มดิ
มาคำโตๆเลยนะทุกคน
อืม ว้าวสัตว์
แต่ละคนแบบแย่งกินกันใหญ่เลยพี่
อืม
ผมขอจ้วงกับมือเลยนะถือว่า
จ้วงเลยแบบจ้วงแบบ
อืม ก่อนนะจะตกปล่อยๆนะครับพี่ดู โอ้คนเยอะมากเลย นี่บรรยากาศดีนะเพื่อนนะดีจ้า ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
โอ้แซ่บอร่อยครับ
อร่อยที่ นี่ บรรยากาศดีมาก
เฮ้ย ไม่ใช่อย่าง ไม่ใช่อย่างไม่รู้ คืออะไรไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรา เออข้างล่างข้างล่างข้าวเยอะเลย ไม่ออก อย่าบอกเออพี่เคยฟังแม่กู แม่มาเอาได้เลยนะ นึกว่าเด็กๆเล่นกัน เฮ้ย ขึ้นมานั่งข้างบนนี้มาดู เดี๋ยว สารเห็นนอนนั่งนั่งนี่ดิ เออ เดี๋ยวตามดีอ่ะ ทำไมมันถึงใส่หัวได้เลยเฮ้ย เออ น้ำน้ำเลย
อ้าวเด้สอนเพื่อนใจนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้เด้
น้ำ น้ำแบบมันไม่ ไม่ลองเขาอยู่ตรงไหน ด้านเราไม่ค่อยอยู่ตรงไหน อะไร ไม่คือ หาบ้าน
เราเก็บ
อยู่กันบ้านแต่
นูเก็บนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ พี เอฟ ซี เนาะเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับ พี เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปเราในวันนี้นะครับ นะเราก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะ เราไม่ค่อยสะดวกที่จะนอนป่าสักเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะพาทุกคนนอนในป่านะครับทุกคนนะ ทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
แรงมาก เป็นไงพี่วิชัยวันนี้อิ่มไหม
อิ่มมากๆเลยครับ
อืม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเก็บ ไฟชีต เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามแล้วก็หนึ่งกำลังใจให้เราทั้งสี่คนด้วยนะครับผมไป